สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสถานี bts ห้าแยกลาดพร้าว ด้านหน้าก็เป็นถนนพหลโยธินฝั่งขาออก วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆไปดูสกายวอล์กนะ สกายวอล์ก bts ห้าแยกลาดพร้าว อาจจะคิดว่าทำไมไม่จบไม่สิ้นสักทีนะเห็นพาไปดูในหลายรอบแล้วครับ จริงๆก็หลายรอบแล้วนะ ก็เขาทำไปเรื่อยนะครับทำต่อไปนู่นต่อไปนี่นะ แล้วก็ ก่อสร้างสกายวอล์กตรงนี้ไม่จบสักทีเป็นปีแล้วนะ ก่อนหน้านั้นก็ทำสกายวอล์คเข้า ยูเนียนมอลล์นะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยนะ แล้วตรงนี้ก็ทำสกายวอล์คเข้า mrt พหลโยธินทางออกที่สี่ แต่ตอนนี้ก็ยัง เปิดให้บริการไม่ได้ ก็เสร็จไปเยอะแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเขาติดตรงไหน ทำไมก็ถึงเปิดไม่ได้สักทีตรงเนี้ย บางท่านก็คิดว่าสภาพเนี่ยนะ กลางปีเนี่ยเปิดได้แน่นอนเนี่ย แต่ก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ อันนี้เลยกลางปีจะอาจจะไปเข้าปลายปีเลย เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะสำหรับสกายวอล์กตัวด้านหน้านี่แหละ ด้านขวานี่ก็เป็น สวนสมเด็จย่านะครับ แล้วมีทาง เข้าออกของรถไฟฟ้า mrt นะ ก็ไปต่อได้ตรงนี้ ปกติเราก็จะไปตรงนี้ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ ก็เดินออกมาจากยูเนียนนะครับ หรือมาจากห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยก็ โดยมากมักจะมาด้านขวาเนี่ยแหละ เพื่อจะไปทางสวนสมเด็จย่าแล้วก็ไป เข้า เข้าที่ทางเข้าออกตรงสวนสมเด็จย่า เพื่อไป mrt พหลโยธิน ถ้าเกิดว่ามีสกายวอล์กนะครับ ตัวนี้ที่ไปเชื่อมทางออกสี่เนี่ย ถ้าเดินไปตรงนี้จะสะดวกกว่า เพราะว่าทางเดินที่ไปทางสวนสมเด็จย่าเนี่ย บันไดเลื่อนสำหรับขึ้นเนี่ยอยู่ตรงทางเข้าออกของ mrt แต่บันไดธรรมดาเนี่ยเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามมันก็ต้องเดินอ้อม ถ้าเป็น ทางออกสี่เนี่ยด้านที่กำลังสร้างเนี่ยยิงออกจาก bts หรือจาก mrt ช่องทางออกที่สี่เนี่ยเรียกว่าเดินตรงกันไปเลยนะ มันจะลดระยะเวลาลงไปได้เยอะ ก็ดูเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะก็เขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลายท่านก็เห็นว่าเออเรียบร้อยดี แต่ก็ยังไม่เปิดสักที เอ๊ะมันยังไง มันติดตรงไหนเดี๋ยวผมต้อง ขยับขยับให้เพื่อนๆได้ชม ว่ามันไปติดขัดตรงไหน ก่อนหน้านั้นที่ผมทำคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะ ข้ามฝั่งนะข้ามฝั่งถนน พหลโยธินเนี่ยฝั่งขาเข้าเนี่ยแล้วก็สกายวอล์คนี่ก็ไปรอแล้ว แต่ก็เหมือนขาดตอนไม่ยอมเชื่อมต่อสักทีหนึ่ง ก็สงสัยกันว่าเอ๊ะมัน มันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยละที่จะไปทางเข้าออกที่สี่ของ mrt ก็ไปลงทางเข้าที่จอดรถของยูเนียนมอลล์นะครับ สังเกตได้นะเวลาสกายวอล์กเนี่ยเขาเลี้ยวปั๊บใช่ไหม อ่าเห็นไหมเขาจะมีอาคารอีกนั่นแหละ นะครับ เขาเลี้ยวนะเขาเขาตรงมาเขาก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เราจะไปเห็นเหมือนเขาทำเป็นอาคาร อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยตรงนั้นแหละก็ถือตัวปัญหาแหละที่ยัง ทำให้ไม่ไปไหน นี่แหละอาคารตรงนี้แหละตอนแรกก็คิดว่าเขาจะต่อไปเลยแล้วก็เขาไปทำค้างไว้จริงๆเขารอที่จะทำ เนี่ย อาคารอันเนี้ย ซึ่งดูแล้วก็คงเป็นอาคารที่สำหรับจำหน่ายสินค้า ค้าขายขายของ ชั้นบนก็ สามารถที่จะเดินผ่านไป นะครับผ่านสกายวอล์กไปลง ตรงทางเข้าออก ที่จอดรถ แล้วก็เดินลงมาชั้นล่างเนี่ยก็มาเชื่อมต่อกับ mrt ช่องทางที่สี่ นี่นะครับนั่นนะเดินออกมาจากอาคารแล้วเป็นตรงนี้ก็จะมีลิฟต์โดยสารหนึ่งตัว นะมีลิฟต์โดยสารหนึ่งตัว อันนี้ก็เป็นทางเข้าออกที่จอดรถเขานะตรงนี้ นะครับลิฟต์โดยสาร ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะก็ยังปิดกั้นอยู่นะยัง ใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงอาคาร ตรงอาคารตรงด้านหน้าทางออกของ ทางเข้าออกรถไฟฟ้า mrt ช่องทางออกที่สี่เนี่ย เขายัง ก่อสร้างไม่เสร็จเลยตอนนี้ ก็พามาให้ชมกันนะครับว่าเขามีการติดขัดตรงไหน ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้คือจุดตรงนี้แหละจุดที่ทำอาคารเนี่ยแหละ ก็พามาชมความคืบหน้ากันขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ